ค่ะมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ Channel นะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ สาวลาวก็พามาดูไก่ย่างนะคะ หน้าตาน่ากินน่าทานไหมคะไก่ย่างไม้ใหญ่ ๆ นะคะ ไก่ย่างที่หาดพายูนนะคะ นี่นะคะสาวลาวพานี่ก็จะมีหมูน้ำตกนะคะ ร้านแม่ค้าก็จะมีนะคะ มีส้มตำมีไก่มีย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะคะ ก็จะมีกล้วยชะนีตำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าพาไปดู ดูเตาย่างนะคะ เตาย่างในรถสเรงนะคะ เตาย่างสองชั้นนะคะ นี่ก็เป็น
เตาย่างเปิดประทุน
พ่อค้านะคะ เพิ่งเคยเห็นในเตาย่างมีสองชั้น <laughs> เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเนาะ ขายดีมากนะคะ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวสาวลาวพาเดินไปดูนะคะ ไก่ย่างไม้ใหญ่ ๆ นะคะ ไม่แพงนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ สำหรับนี้นะคะ ก็ตำซั่วกุ้งสดนะคะเพื่อนๆ เราจะพามาชมกันนะคะ น่ากินน่าทานไหมคะนะคะ พ่อค้าเปิดคอนเสิร์ตนะคะ <laughs> ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้พ่อค้ากำลังเปิดคอนเสิร์ต
ปล่อยตัวนักนักร้อง
อันนี้ก็เป็นตำซั่วปูปลาร้านะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนได้นะคะพ่อค้าก็ขายอยู่ที่ หาดพยูนนะคะ เปิดตั้งแต่เช้าเนาะ
สิบโมงขึ้นไป
สิบโมงนะคะแม่ค้ามาสิบโมงนะคะ นู้นก็เป็นอาหารทะเลนะคะ
มันเพิ่นจะโดน
นี่นะคะ
จ้ะ
ตำซั่วปูปลาร้านะคะ ไม่เป็นไรนิดเดียวเดี๋ยวไปแก้
แป๊บนึง
อันนี้ขายมานานยังคะ
ขายมากี่ปีแล้วจ้ะสี่ปีแล้วเนาะ
สี่ปีแล้วนะคะ ลองความอร่อยได้นะคะเพื่อนๆใครผ่านผ่านมาเนาะ มาแวะอุดหนุนได้นะคะ
ตำซั่ว
โอ้โหตำซั่วน่ากินมาก นี่นะคะโหสีสัน จวดจ้าดมากเลยเพื่อนๆน่ากินน่าทานไหมคะ ครกละเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบค่ะกุ้งสด
หกสิบบาท
ค่ะ ซั่วปูปลาร้าสี่สิบ
ซั่วปูปลาร้าสี่สิบนะคะ แม่ค้าก็จะขายอย่างนี้ ขายทุกวันหรือ
หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์นะคะ ปกติก็มาทุกวันนะคะแม่ค้าจะหยุดวันจันทร์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไก่ย่างนะคะนี่ค่ะร้านแม่ค้านะคะ นี่ค่ะไม้ใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ โอ้โหได้แล้วจ้า
สดเหรอ
แล้วตำบักหุ่ง
แต่ปูปลาร้ากุ้งสดหกสิบ
เดี๋ยวสาราพาไปดูนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ ถ้าเรามาเที่ยวตรงนี้เนาะของกินก็เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็จะมีไม้สิบบาทห้าบาทนะคะ อันนี้ก็คุณลุงขายมานานยังคะ
นานแล้วครับ
นะคุณลุงก็เป็นเจ้าที่ที่นี่นะ <laughs> เป็นตำนานเนาะขายลูกชิ้นนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแม่ค้าชงน้ำนะคะ ที่หาดพยูนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะนะคะ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็น้ำตกหมูนะคะพ่อค้ากำลังหั่น
พ่อค้ากำลังซอยอยู่
ค่ะกำลังซอย ภาษาไทยเพิ่นก็เรียกหั่นเนาะพี่น้อง ภาษาลาวเพิ่นก็ฮ้องซอยซอยนะคะ ซอยหมู ค่ะพ่อค้าเพิ่นก็สิจวดจ้าดดาดไฟสักหน่อยนะคะ ส่วนนี้ก็มีส้มตำหลายหลากนะคะ ก็จะมีตำใส่บัวตำข้าวโพดนะคะ อาหารทะเลนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ โอ้ย สำลักความ หมุนเวียนนี่แหละ
เอ้าฝนตก
ตกฝนลงหน่อยๆ
ใส่พริกหน่อยนึง หน่อยเดียวพอ เป็นฟ้าเผ็ด
เฮาอย่างลูก
เอาหมด
นี่นะคะ น้ำตกราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ยหลายไทยหลายวัน <laughs> บ่แพงนะพี่น้องเจ็ดสิบบาท นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะนี่ก็เป็นกับข้าวของเรานะคะ คือส้มตำปูปลาร้าแล้วก็น้ำตกหมูนะคะพอไก่ย่างไก่ทอดนะคะ แล้วก็ผักของเรานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันครอบครัวก็พากันมานั่งเล่นทะเลกันนะคะ นี่ก็สาวก้อยนะคะ <laughs> เส้นเก่าเส้นเดิมนะคะ นี่นะคะ อาหาร น่ากินมากเลยนะ ไก่ทอดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องในย่างไก่นะคะนี่ก็ส้มตำนี่ก็ผักนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นมุมบรรยากาศเล็กๆนะคะ ที่ทะเลนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันนะคะ เป็นวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวนะคะ นี่นะคะสาวเองก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศอยู่ทะเลค่ะนะคะ นี่นะคะ ส่วนบริเวณข้างหน้าก็เป็นพ่อค้านะคะพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเสาร์อาทิตย์เนาะ เป็น บรรยากาศนะคะ ปูเสื่อกันนั่งเล่นริมทะเลทะเลนะคะ สาวลาวเองก็มาเที่ยวทะเลนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศทะเลนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นโรงงานนะคะ อุตสาหกรรมนะคะอันนี้ก็ทะเลนะคะ ก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำอยู่นะคะ ยังแดดอยู่นะคะ ส่วนนั้นก็จะเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้าของ อันนี้จะเป็นริม ริมชายหาดนะคะ ริมชายหาดของพยูนนะคะ นี่ก็จะมีเนาะเพื่อนเข้ามาก็บางคนเขาก็มาพักผ่อนเป็นครอบครัวเอากีตาร์อะไรมาร้องเพลงกันได้นะคะ ค่ะทะเล วันนี้สวยมากค่ะทะเลแดดร้อนค่ะเพื่อนๆ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นด้านโรงแรมนะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ อร่อยไหม น้ำตก
พอได้
พอละพอได้ไงพ่อค้าเขาให้กำลังใจพ่อค้าเขาหน่อยดิ นี่นะคะ ก็บรรยากาศเล็กๆน่ารักน่ารักของครอบครัวเนาะเสาร์อาทิตย์เราหยุดมาเที่ยวกันนะคะ พักผ่อนจากการทำงานเนาะทำงานก็อาทิตย์ละหกวันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบายก้อย